แต่แซวครูกล้วยไปแล้วว่าถ่ายรูปครูกล้วยแล้วไม่กล้าขึ้น เฟซบุ๊ก เพราะว่าครูกล้วยเขาถือแต่ไม้เรียว
เด็กมหนึ่งถือของ ถือไม้ชี้
ปรากฏว่า เดินไปห้องใครนะอีกคนนึงอ่ะน้องต่อนะน้องต่อก็ถือไม้เรียวนะต่อหรือเปล่านะถือไม้เรียว
เขาถือไม้ชี้เขาเขาใช้ไม้ชี้ครับ
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณครูต้องถือแต่ไม้ ใช่ต้องชี้
จริงไม้เรียวเขาสำหรับชี้ที่จริงถ้าเราเปลี่ยนเป็นจากไม้เรียวมีอะไรให้เป็นคล้ายๆเหล็ก ชี้ก็ได้
อ่าไม่เป็นไรแซวแซวกันเฉย
บางมุมมองว่าเราจะไปตีเหล็กที่จริงเข้าไปชี้สำหรับชี้
ต่อไปใช้ใช้กระดาษสี
ๆอ่า
หลากสีพัน
พละค่ะปะโก้ค่ะ
และยังไม่ได้นั่นเลยค่ะ
แผนก็ยังไม่เห็นเด้อพละมัวแต่ไปเป็นกรรมการตัดสินแข่งกีฬา
มัวแต่ไปแข่งกีฬากันอยู่ค่ะถ้าเป็นเอ่อแผน
ค่ะ
แบบ ภาคปฏิบัติก็ค่อนข้างครบห้าขั้น แต่ที่สอนนี่ถ้าเป็นของเอ่อทฤษฎี ก็เคยสอนแล้วก็ ให้ เอ่อ ถ้าเป็นทฤษฎีนี่ก็เคยสอนแล้วให้สยามไปดูนะคะ ว่าสอนเป็นแบบกลุ่ม ให้เด็กทั้งกลุ่ม จะแบ่งงานให้คือในลักษณะขั้นคือให้เด็กดูดูงาน หน่วยการเรียนรู้ ให้เด็กศึกษาเสร็จแล้วก็จะให้เด็ก จะให้เด็กเอ่อย่อลง ย่อลงในสมุด ในหน่วยหน่วยในการเรียนรู้ เอ่อในแต่ละหน่วยมันก็จะมีสาระย่อย ก็จะให้เด็กเนี่ย ทุกคนนะคะ ได้เป็นตัวแทนคือ ในการจับฉลากถ้าจับฉลากเจอหมายเลขไหน ก็จะให้เป็นตัวแทนของห้อง มารายงาน แล้วก็ถ้า ก็จะมีจะตั้งเป็นเอ่อตั้งหัวหน้าเป็นผู้ทำฉลากจับฉลากขึ้นมา แล้วก็ เป็นคน จะเรียกเอ่อเพื่อนที่ในห้องที่จับฉลากขึ้นมา แล้วก็จะมีเอ่อเลขาห้องอันนี้จะเป็นผู้วิจารณ์เพื่อน เวลาเพื่อนออกออกไป present หน้าห้อง วิจารณ์เพื่อนว่าคนนี้เวลาไปออกไปรายงาน จะให้ความรู้อะไรเพื่อนได้บ้าง นะคะ เสร็จ ก็จะถามว่า ผู้ที่ออกมารายงานเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่าน ผ่านปุ๊บก็จะให้รองหัวหน้าห้อง ให้รองหัวหน้าห้องเป็นผู้ให้คะแนน พอลงหัวหน้าห้องให้คะแนนสมมติว่าเอ่อรายการนี้ให้ไปสิบคะแนน ทุกคนจะได้สิบคะแนนเท่ากันหมด คือเด็กทุกคนสามารถที่ว่าคือต้องออกไป present งานได้ ในหัวข้อเดียวกัน แต่เป็นตัวแทนเพียงคนเดียว คือมันก็จะไล่ขั้นไป คือได้ทั้งห้าขั้น ที่สอนให้ให้สยามไปดู ตอนนี้ก็คือใช้กันอยู่สองคนเวลาสอนเด็ก แต่ของคนอื่นยังไม่ได้ค่อยเข้าไปดูเพราะว่ายังไปกีฬาอยู่ค่ะ แต่แผนก็ทุกคนค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณกลุ่มพละเหลือเหลือแต่แผนเนาะปะโก้ที่ยังไม่เห็นส่ง วิทยาศาสตร์ส่งมาคณิตศาสตร์มาแล้วภาษาไทย วันนี้นั่งเขียนของภาษาต่างประเทศ เสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือของพละนะคะ มีของกลุ่มสาระ การงานเรียบร้อยไปแล้วเนาะทีนี้อันนี้ผู้ช่วยคงศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ภาพรวมน่าจะพอสรุปได้บ้างหรือยังคะเนาะน่าจะพอได้ละสะท้อนมุมมองจากคนที่ถูกนิเทศบ้างดีกว่า <laughs> ว่าตื่นเต้นว่ารู้สึกยังไงเอาเอาครูสมยศก่อนดีกว่าครูสมยศเล่าให้พวกเราฟังหน่อยเวลาเวลาชุดที่หนึ่งไปนิเทศอึดอัดไหมต้องเล่าก่อนหรือว่ามันควรมีการทำยังไงอะไรยังไงนะคะแนวทางการพัฒนารูปแบบนิเทศมันควรจะเปลี่ยนไหมเอาแบบที่ทำอยู่ตอนนี้มันดีไหมยังไงไหมนะคะขอความเห็นหน่อยนึง
คงไม่อึดอัดนะเพราะว่าผมเตรียมเด็กไว้นะครับ ผมบอกว่าครูถามนี้ผมซ้อมก่อนนะผมซ้อมก่อนที่ที่เห็นนี่คือผมซ้อมก่อนครับว่าผมจะถามอันนี้นะแล้วคุณจะตอบยังไงนักเรียนผมเป๊ะนะฮะตามสคริปต์เลยนะฮะ
เราก็บอกเราก็
นั่นแหละคือสคริปต์ครับ
สอนดีจังเลยว่าเด็กน่ารักอ่า
เด็กเป๊ะเลยตอบทุกอย่างให้ใครออกหน้าห้องเตรียมไม่หมดครับคนนี้ออกคนนี้ออกล็อกให้หมดแล้วครับ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละที่เห็นครับ
มอไหนมอไหน
มสี่ครับ
แล้วทีนี้กรรมการจะถูกจะถูกตบตาเหมือนอย่างนี้ไหม <laughs> หรือว่าผู้ช่วยภาษาแปลถ้าพูดครูสมยศพูดอย่างนี้แปลว่าเที่ยวหน้าห้ามบอกเขานะเราต้องไปแบบจู่โจม
ไอ้ ไอ้ที่ที่ว่าอย่างนั้นคือนั่นนั่นคือสิ่งที่ครูควรทำ
อืม
แต่สอนจริงมันมันทำไม่ได้ฮะอย่างนั้นจริงๆครับยังไงก็ทำไม่ได้
คือ
นะฮะไม่ได้จริงๆ
ต้องต้อง ต้องถามกลุ่มสาระท่านอื่นว่าท่านได้เตรียมกันเหมือนครูสมยศไปเตรียมเด็กไหมคะ
คือคืออย่างอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนคนสอนแล้วผมถูกกรรมการชุดที่สองนิเทศประเด็นหนึ่งก็คือเป็นในฐานะเป็นคนสอนเนี่ยก็ก็เครียดคือปกติไม่
ไม่
เครียด
เคยมีไม่เคยมีใครไปดูครับไม่เคยมีใครไปไปนั่งดูอยู่ในห้องนี้พอมีคนอื่นไปนั่งดูเนี่ยเราเราก็กังวลความกังวลเนี่ยบางทีทำให้คุมเวลาไม่ได้อย่างเช่นเรากำหนดว่า
อืม
จะให้เด็กทำให้เสร็จเท่านี้ปรากฏว่าเด็กเด็กก็กังวลด้วยครับคือคือจะถามก็ไม่กล้าถามคือจะถามครูก็ไม่กล้าถามครูก็บอกถามมาเลยอ่ะ ทีนี้ พอครูครูถามบ้าง พอไปเจอเวลาครูคือเวลาจะถามครูก็ไม่กล้ากล้าถาม
อืม
พอครูถามก็ไม่กล้าตอบอีกบางทีถามง่ายๆแทนที่จะตอบก็ ก็ชะงักมองซ้ายมองขวาจะตอบก็ไม่ตอบบอกตอบมาเลยบางที เป็นสิ่งที่ตัวเด็กเขาก็รู้อยู่แต่ว่าไม่ตอบคือถามแล้วไม่ยอมตอบคือกลัวตอบผิดคือเด็กก็เกรงไปด้วยมันก็เลยมันก็เลยไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
บางทีแค่ให้ศึกษาเอกสารนิดเดียวเนี่ยปรากฏว่าไม่เสร็จสักที
แปลว่า
มันก็เลยมันก็เลยคุมเวลาไม่ได้ครับ
แปลว่าของผู้ช่วยโชตินี่คือเครียดนักเรียนเกรง
ครับ ครับ
นักเรียนเกรงไม่เป็นไปไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะไม่ไม่ธรรมชาติของครูสมยศบอกว่าไม่ไม่มีปัญหาเนียนอยู่แล้วทั้งครูทั้งนักเรียน
ครับเพราะว่า
ซ้อมมาก่อนว่างั้นนะคะ
ครับคือที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าที่ผมซ้อมคือผมอ่านแผนก่อน
ค่ะ
ถ้าครูสอนตามแผนจริงๆมันก็เป็นไปแบบนั้นนะฮะมันจะเป็นระบบเลย ถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆ ครูก็จะชิน นักเรียนก็จะชิน แต่ส่วนมากแล้วเข้าไปก็ ด้วยหลายๆอย่างนะมันจะทำด้วยระบบเนี้ยมันก็ไม่ชิน
คือ คือ คือมันเป็นเหมือนครั้งแรกนะครับ
ครับแต่ถ้าทำทำได้มันดีนะฮะออกมาแล้วมันมันเป็นระบบดี
ถ้าต่อเนื่องเนาะใช่ไหม
เป็นขั้นเป็นตอนดีนะครับ นักเรียนก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ดีทั้งสองฝ่ายนะฮะ
แปลว่าถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนี้จริงๆชอบเพราะว่า ถ้านั่นหมายความว่าถ้าอยากจะให้คุณครูเราสอนตามแผน ตามระบบตามขั้นตามตอนที่เราออกแบบการเรียนรู้ให้นักเรียนจริงๆอ่าก็คือให้มีกระบวนการนิเทศตรงนี้เข้าไปบ่อยๆจะดีไหมมันจะสวนกับทางผู้ช่วยโชติว่าเครียดเดี๋ยวแรกๆเครียดต่อไปก็ชินนะพี่เนาะ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น น่าจะสรุปร่วมกันได้ไหมวันนี้ว่าการนิเทศครั้งนี้ หรือต่อต่อไปเนี่ยหรือที่เรามาเนี่ยมันมาถูกทางแล้วมันช่วยกระตุ้นช่วยนั่นได้ไหมคิดกรรมการตรงนี้คิดว่าดีไหมคะ
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตเสริมครูสมยศกับสมาชิกนะครับ คือ การนิเทศเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะทุกอย่างในโลกนี้มีสองด้านเสมอนะครับ เอ่อ ข้อดีของการที่กรรมการจะนิเทศเนี่ยผมว่า ข้อแรกก็คือคุณครูได้มีการเตรียมเตรียมความรู้เตรียมแล้วก็ เตรียมความพร้อมพอสมควรอาจารย์ชุมานี่สองอาทิตย์ไม่ได้หลับได้นอนนะเตรียมอยู่นั่นแหละ นะครับ หัวเผลอไม่เคยทำกับข้าวกินเตรียมอยู่นั่นแหละนะฮะก็ก็ก็ดีครับก็ได้ความรู้เพิ่มเพิ่มเติมก็คือพร้อมที่จะสอน นะฮะเข้าไปก็ เตรียมแผนเตรียมอะไรมีความพร้อม แต่ว่าข้อเสียในด้านข้อเสียก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์ช่วยว่าคือบางทีครูเขาเกรง เกิดความเกรงนักเรียนก็เกรงนะครับ คือทำให้ธรรมชาติการสอนนั้นมัน แทนที่เด็กจะได้ประโยชน์กลับกลายเป็นเด็กไม่รู้เรื่องเลยในคาบนั้น นะฮะกลับกลายเป็นเด็กไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเด็กก็เกรงเด็กก็กลัวครูจะเสีย ครูก็กลัวที่ว่าเด็ก จะทำไม่ถูกอย่างเงี้ยนะฮะต่างคนต่างเกรงมันก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคือครูเตรียมมีความรู้เพิ่มขึ้นแต่ว่าเด็กได้ความรู้จริงหรือไม่เนี่ยผมว่าผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่ากลับกลายเป็นการไปเหมือนกับเป็นการแสดงฉากหนึ่งมันไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นการจะเป็นนิเทศดีหรือไม่ก็ก็น่าจะเป็นนิเทศแต่ผมว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องบ่อย คืออยากให้ครูก็เป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆเพราะการนิเทศจริงๆแล้วนี่ก็คือการเข้าไปดูแต่ว่าเหมือนกับไปดูการการแสดงละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะมันก็ก็ดีครับแต่ว่าอย่างที่บอกข้อเสียมันก็มีอย่างที่ว่าครับผม
คือผมอยากเสริมหน่อยนะคือการการนิเทศ ด้วยครูคนนิเทศถ้า ยังไงก็สอนแล้วก็มีเวลาหลายๆอย่างนี่แล้วก็เวลาที่จะไปนั่งดูกันตลอดมันมันเป็นไปไม่ได้นะ ด้วยความเป็นจริงนี่ผมว่าด้วยใช้ถ้าใช้เทคโนโลยี
นานๆก็ได้นะ
ครูหลายคนนี่มีศักยภาพพอช่วงที่เขาสอนให้เขาบันทึกวิดีโอ ส่งให้คนที่นิเทศดูได้ไหม ในบรรยากาศตั้งแต่ขั้นแรกขั้นสุดท้ายดูแต่ทางวิดีโอเลย
มันอาจจะเป็นธรรมชาติขึ้นก็ได้นะ
นะ เขาก็ไม่เกรง
ไม่เกรง
นะคือเขาเขาจะสอนตามแผนเนี้ยสอนมาให้ดูเนี่ย แล้วท่านท่านก็ดูทางวิดีโอท่านก็มีเวลานั่งดูดูตอนไหนก็ได้ คนนิเทศก็ได้ดูถ้าอยากดูจริงๆเอาวันหลังขอขอไปดูหน่อยเนี่ย แบบนี้จะได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าแล้วครูก็ไม่เกรงมีมีการออก acting ออกความเป็นธรรมชาติของเขาได้
เนี่ย ใช่ใช่มันเป็นธรรมชาติ
คือยังไงคนไปนั่งดูกันเนี่ยยังไงก็สอนไม่ออกนะรับประกันนะ
ไม่ไม่เกรงครับเกรงครับจริงๆครับ
ให้
เกรง
คนอาจารย์คงศักดิ์ก็เหมือนกันครับเซียนเซียนนี่แหละนะบอกเลยนะ
เออ เออว่าเซียนเนี่ยเอาผมว่าเกรงอ่ะเอา
ออก ออกแอคอาร์ตลำบากเหมือนกันนะบอกว่า
อย่างผมจะไปพูดเล่นกับเด็กนี่ผมชอบพูดเล่นกับเด็กผมไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยมันมันเกรงอ่ะ
คือเราใช้เทคโนโลยีดีกว่า แล้วเวลาก็ประหยัดลงเยอะ
อืม
พออยากดูใครก็เปิดขึ้นมาดูได้เลย
ตอนนี้
อย่างเงี้ย
ตอนนี้ตัวตัวเองกับท่านผู้อำนวยการนี่ดูทางทาง YouTube ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปราชการทั้งอาทิตย์ ก็ผู้ช่วยคงศักดิ์ก็จะเอาขึ้นอยู่แล้วบางทีก็ไปติดต่อไป
คือ อีกอย่างนะผมขอผมขอติงนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ YouTube เนี่ยอาจารย์พงศักดิ์แกไม่ตัดต่อ ปัญหามันหลายมันหลายหลายอย่างนะฮะ
อืม
คือถ้าถ้าจะขึ้น YouTube มันออกทั่วโลกนะฮะ
ใช่
ทีนี้ อยากอยากให้มันดีหน่อยถ้าจะออก YouTube เนี่ยขอร้องแม่ มันบางอย่างเราก็ไม่ได้เตรียมมาก็แกก็ถ่ายแล้วแกก็ส่งไปเลยอย่างเงี้ย
วันนั้นเออ ครูสมยศ
ไม่ไหวนะ
ครูสมยศเล่านึกออกอยู่วันนั้นลูกสาวเป็นคนเรียกเขาบอกคุณแม่คุณแม่ มีรูปคุณแม่คุยกับคุณครูสมยศนะตัวเองก็เพิ่งเห็นตัวเองขึ้น YouTube ตอนที่นั่งนิเทศครูสมยศ
นั่นนะฮะ คือ
ผู้ช่วยคงศักดิ์แกเอาขึ้นหมดเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ คือ
ตัวเองแนะนำผู้ช่วยครูสมยศว่าเอออาจารย์ทำอย่างนี้สินี่ก็คุย ก็ไม่คิดว่าเอาขึ้นหมดเลยนะโอ้ตายแล้ว
จริงฮะมันเรื่องมันเรื่องสำคัญนะฮะเนี่ย
จริงๆจริงๆ
เออรองครับเป็นไปได้ไหมครับว่าอยากให้มีที่
Best practice
ที่ว่าดูได้เฉพาะใน
ในโรงเรียน
อ่าในโรงเรียนนะมันมันมีวิธีไหมครับที่ว่า
คือคือไม่ไม่คือผมเข้าใจอาจารย์คงศักดิ์ว่ามันเข้าเกณฑ์ของสมส ในการนำเสนอทางนี้นะ
เอาเป็นแบบเบสจริงๆนะ
แต่ ถ้าจะทำจริงนะให้จัดเป็นห้องดีๆให้ครูมานั่งทำทำสื่อดีๆเหมือนมันคนคนออกพวกเนี้ยมันมีสื่อดีๆอยู่แล้วพวกเนี้ยที่เขาสอนเนี่ยนะเราก็เรียนลอกแบบเขาแหละแต่ให้ครูเราสอนเนี่ยเราก็จัดเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้สอนเรื่องนี้ออกมา up up ขึ้นมาแบบนี้ได้ นะจะถ่ายทำการสอนเรื่องเนี้ยเป็นห้องโดยเฉพาะไปเลย แบบนี้น่ะได้ครับแบบนี้ได้แต่ถ้าแบบนั้นโอ้โหผมดูแล้วผมก็ตกใจตัวเองนะ
เพราะว่าแปลว่า <laughs> เห็นไหมครูสมยศเห็นเห็นรูปเราสองคนไหมอยู่อยู่ยูทูบ
นะ แม่มันก็ไม่ไหวนะ
ตัวเองเห็นแล้ว <laughs> ขำตัวเองเหมือนกันตอนนั้นฉันไปนิเทศก็คือคือ
เออ อย่างอย่างผม ผมเอ่อผมสอนในเรื่องถอดรากเนาะวันนั้นนะผมมาอยู่เวรผมใส่เสื้อยืดคอกลมด้วยซ้ำอาจารย์เขาก็มาถ่าย YouTube ผมก็ไปลงผมก็ผมยังไม่กล้าดูตัวเองเลยครับผม
อ่าเอาเป็นว่า
คือ
อ่าเอาเป็นว่าผู้ช่วยคงศักดิ์รับรับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของเพื่อนครูนะคะที่ยิ่งเห็นด้วยเพราะว่า
คือคือถ้าขออนุญาตครับคือถ้าจะทำจริงๆอ่ะ
จะเผยแพร่อันไหนจะเผยแพร่มันต้องสแกนเนาะ
ดูตัวอย่างดูตัวอย่างของไกลกังวลนะครับ
อ่า
แล้วเอาครูเราไปเป็นแบบนั้นอ่ะได้ คือ
สิ่งไหนจะเผยแพร่ต้องสแกน
มันมันจะมีแล้วลงทุนลงทุนให้บริษัทหรือใครก็แล้วที่เขาถ่ายทำเป็นมืออาชีพมาทำแบบเนี้ยอาจารย์จะได้สื่อเยอะเลยนะครับ ขณะสอนเราก็จะได้เตรียมพร้อมๆหน่อยว่าจะถ่ายทำวันนี้นะก็จะได้ แต่งหน้าทาปากมาดีๆหน่อยว่างั้นนะนะ
อ่า
เออ
ทีนี้ฟังแล้วมีสองประเด็น นะคะอันนี้ถือว่าถือว่าพัฒนาต่อเนาะ สองประเด็นคือหนึ่ง ถ้า การนิเทศภายใน นะคะ ถ้ามันจะมีทั้งหนึ่งคนที่ไม่มีปัญหาในการที่จะมีคนเข้าไปดูในห้องเรียน กับคนที่อาจจะไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้เข้าไป ก็จะขอให้บันทึกเป็นคลิป อันนี้คือการนิเทศภายในเรานะคะนะผู้ช่วยคงศักดิ์เนาะ
ครับ
ก็อาจจะต้องครั้งที่สองที่เราจะไปอาจจะต้องให้สอบถามว่าใครต้องการให้เราเข้าไปดูใครต้องการให้บันทึกผู้ช่วยคงศักดิ์เขามีเด็กทีมงานบันทึก ทางกรรมการก็จะมาปกติตัวเองก็ดูคลิปค่ะที่ไม่ได้เข้าไปไปดูอาจารย์ในห้องก็มาดูย้อนหลังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าการนิเทศครั้งที่สองก็จะมีสองกรณีคือใครที่พร้อมจะให้เรา walk in เข้าหรือใครไม่พร้อม นะคะก็ติดต่อผู้ช่วยคงศักดิ์ เข้าไปบันทึกไว้ผู้ช่วยคงศักดิ์เข้าไปครูจะเกรงอีกเอาเด็กนักเรียนเข้าไปตั้งกล้องแล้วก็ออกมานะคะอันนี้คือกรณีกรณีการนิเทศภายในกรณีที่สองการนำข้อมูลของโรงเรียนกิจกรรมอะไรต่างๆขึ้น YouTube มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการนิเทศนะคะมันจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะ ทีนี้ในการเอาขึ้น YouTube มีสองส่วนกิจกรรมทั่วไปกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่เสนอกันมาเมื่อกี้นะคะอ่ะเมื่อกี้คนละส่วนนะคะกับคลิปนิเทศคนละเรื่องนะคะอันนั้นให้ติดต่อที่ผู้ช่วยคงศักดิ์ว่าใครถนัดแบบไหนถนัดให้กรรมการ walk in หรือถนัดให้ให้เราดูที่คลิป ฝากหัวหน้ากลุ่มสาระตรงนี้ไปแจ้งครูได้เลยนะคะครั้งที่สองเราจะดูอีกนะคะ ส่วนคลิป YouTube ตรงนั้นผู้ช่วยคงศักดิ์ก็มีความปรารถนาดีกับโรงเรียนนะคะเห็นเป็นอยู่คนเดียวในประเทศไทยที่เอาขึ้นเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าชื่นชื่นชมด้วยความจริงใจแต่ว่า
ในในโลก
ในความห่วงใยของเพื่อนครูเราก็คือว่าอาจจะต้องดูนิดนึงว่าอะไรมันมันเหมาะมันไม่เหมาะนะคะแล้วถ้าเกิดถ้าเราอยากจะเอาตัวอย่างการสอนที่ดีๆอย่างเช่นเราเห็นว่าพี่นเรศสอนดีพี่ชลพรสอนเก่งครูสมยศสอนดีครูนี่สอนดีนัดหมายกันให้เป็นกิจลักษณะแล้วก็ถ่ายทำ เพื่อที่จะให้เจ้าตัวได้ผลงานด้วยเผยแพร่ด้วยการสอนด้วยหน่วยนี้หน่วยนี้เหมือนที่เราเห็นนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะงานแบบนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเผยแพร่การเรียนการสอนที่ถือเป็นเบสของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีที่ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Big Five พี่นเรศทำดีปั๊บเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายใหม่แล้วจะเอาขึ้นใหม่ นะคะ ตัวเองนิเทศครูสมยศเขาเอาลงด้วยอายอายเห็นแล้วล่ะ <laughs> ดิฉันเห็นแล้วแล้วบอกอุ้ยเอาขึ้นอย่างนี้เลยเหรอไม่ที่อายอายใครรู้ไหมอายคนที่เขารู้มากกว่าเราอะ แล้วเรามาคุยกันแบบเหมือนกับเหมือนกับคุยกันภายในเราเนาะครูสมยศวันนั้นเนาะทำอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ดีไหมแต่พอไปเห็นขึ้น YouTube ไม่เห็นเองหรอกลูกๆเขาดูนี่ลูกสาวเป็นคนดูนะเขาจะคีโนนสูงศรีธานีทุกคืนให้แม่เป็นการบ้านเขาแม่จะบอกว่า ทุกเย็นให้คีโนนสูงศรีธานีให้แม่นะลูกนะเขาจะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนเขาก็จะเรียกแม่ไปดูนะคะเราก็ขำตายแล้วแม่ไปบอกคุณครูเขาคุณครูเขาสอนเก่งแล้วแม่ไปรู้สิคุณแม่ยังกับตัวเองทำได้หรือเปล่าอะไรกันลูกก็แซวดิฉันเนี่ยก็เลยจริงๆว่าจะไม่เล่าหรอกครูสมยศแต่ว่าต้องเห็นเหมือนที่ดิฉันเห็นนะคะ ก็เอาเป็นอย่างนั้นเนาะผู้ช่วยคงศักดิ์เนาะ
ครับ
ความปรับจริงๆเคยคุยกับผู้ช่วยคงศักดิ์แม้กระทั่งอันนี้ด้วย YouTube อีกอันนึงเนาะ YouTube ถือว่ามีแนวทางแล้วเนาะ ถือว่ามีแนวทางแล้วเดี๋ยวผู้ช่วยคงศักดิ์เขาก็ไปไปพัฒนาต่อไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป
ครับ ครับ
นะคะ อีกอันนึงที่เคยคุยกับผู้ช่วยคงศักดิ์ก็คือที่ส่ง forward mail ให้พวกเรา ดิฉันก็ตกใจว่าเอ๊ะมันมีชื่อครูคุยกับผู้ช่วยเขาแล้วล่ะว่ามีชื่อครูที่ มันไม่คุ้นเคยเลยนะไม่ใช่คนข้างในนะดิฉันเข้าใจว่าอย่างเช่นบางอย่างที่เราส่งให้กันด้วยความปรารถนาดีแม้แต่คำสั่ง อบรมคำสั่งนู่นนี่นั่นน่ะจะเอาลงลงส่งเข้าเมลหมดเลยปรากฏว่าพอไปไล่ชื่อในรายการเมลเนาะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
มีมีชื่อไม่ไม่ไม่รู้จักเลยทีนี้ได้คุยกันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะไปช่วยปลดออกให้ผู้ช่วยบอกว่าผมยังปลดไม่ได้เดี๋ยวจะไปช่วยปลดออกให้เพราะมันไปหมดเลยดิฉันไปเห็นชื่อคนนึงเขาเป็นครูสุรนารีเขาเป็นครูที่ย้ายจากศรีสุขไปราชสีมาวิไลสองแล้วก็ย้ายไปสุรนารี ตอนแรกไม่เอะใจปกติผู้ช่วยคงศักดิ์ส่งไปก็จะดูแต่เหตุการณ์วันนั้นคือนึกยังไงไม่รู้ไปคลิกว่าส่งไปให้ใครบ้างอ่ะคนมันเป็นร้อยเลยนะพี่เนาะก็ไปเจอชื่อครูสุรานารีบอกว่าเอ๊ะครูคนนี้ไม่ใช่โนนสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมมามีชื่อ
เขาย้ายไปแต่ว่าผมปลดไม่เป็น จีรวันอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ใช่อย่างเช่นอย่างเช่นบางออนปัญจการุณเนี่ยไม่ใช่ครูโนนสูงด้วยไม่ไม่ใช่บุคลากรเลยทำไมมีชื่อ
อ๋อ อ่า
อย่างนี้เป็นต้นมาได้ไงนะคะก็ก็ไม่รู้ชื่อมาได้ไงนะพี่เนาะแล้วก็
ใช่ใช่
เอ๊ะคือไปไป
มีอย่างเช่นว่า
add เอาไว้ใช่ไหม
แอดเอาไว้แต่ว่าปลดผมทำ
add ไว้เสร็จแล้วปลดไม่ออก
ใช่ผู้ช่วย
ออกออกไม่เป็นปลดไม่เป็น
ผู้ช่วยอธิบายให้เพื่อนเราฟังหน่อยว่า
ปลดไม่เป็นมันก็ไปหมด
อ่า
ของผู้ช่วยเนี่ยเวลาส่งเข้าเมลเนี่ยมันจะดึงขึ้น YouTube ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าเมลก็เข้าเข้าเมลผมส่งถึงจะเข้าเมลถ้าไม่ส่งก็ไม่เข้า
มันเหมือนกับว่ามันมีกระบวนการว่าพอเข้านี้ปั๊บมันขึ้น YouTube อะไรยังไงที่อธิบายวันนั้นตัวเองก็ฟังแล้วงง
ครับครับคือเรื่องของปลดเนี่ยผมปลดไม่เป็นเพราะว่าเคย add ยัง add ของลูกสาวไว้เนี่ยเพลินมันก็เข้าลูกสาวด้วยยกเว้นส่งเป็นรายคนก็ไม่ขึ้นคนอื่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆจะไปนั่งปลดออกให้ก็ได้พอเข้าไป
ถ้า อ่าส่งรายคนถ้าส่งเป็นรายคนจะไม่เข้าใครเข้าเฉพาะคนนั้น
ลองลองลองเข้าไปดูก็ได้ค่ะถ้าได้รับเมลจากผู้ช่วยคงศักดิ์ไปคลิกตรงที่ว่า forward ให้ใครบ้างมันจะขึ้นชื่อเยอะเลยก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นห่วงเมลว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องภายในแล้วออกไปอันนี้ก็เป็นห่วง
ครับ